ดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
สวนเกษตรตะไวยายจันทร์
ค่ะ ตอนนี้ก็
สีภาค
มายามปลานะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้สวนก็มีสวนบัวนะคะ บัวที่ฟักกินได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นบัวฟักกินได้คือกัน แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไปขายค่ะ หลายบานหลายนี่แสดงว่าลดหลอดการเก็บนะคะ ทุกวันพระเราก็จะมีการเก็บนะคะ นี่ขอบขอบถนนพ่อก็จะพรวนดินปลูกโน่นนี่นั่นนะคะ ถ้าน้ำท่วมมาก็ ท่วมก็ท่วมหมดตรงนี้เลยนะคะ อืม เป็นสวนแล้วก็มีบ้านน้อยอยู่ตรงโน้นหลังขาวๆตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าเวลาถึงเวลานั้นเราก็มายามป่าเราก็จะมายามตรงนี้นะคะ มายามป่า นี่ไง
ยังบ่ยังแล้ว
นี่นะคะ ตึ๊ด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 เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆเนาะ เพิ่งยกเหรอคะลุงสน
เออยก
อืมโอ้นี่ค่ะ
น้ำไม่มีถ้ามีน้ำก็มีปลาอยู่น้ำไม่ค่อยมี
เวลาเรากินปลาเราก็มายกตรงนี้นะคะ มันเป็นว่างนะคะ อืม เออน้ำน้อย
เรียบร้อย
น้ำไม่มี
เน่าเลย
น้ำไม่มีนะคะ พอยกมาเสร็จปุ๊บนะคะ
เช้านี้นี่ว่า
ก็จะเอามาเก็บไว้ในกระชังตรงนี้
หลังไว้ถุงไว้
เวลานั้นก็จะมากินนะ กิน
มัน
จะได้
น้องนะ มันก็ได้ดอก
อันนี้ปลามันร้อนค่ะ
ทุ่มสดๆเลย
อันนี้ปะอันนี้ได้บ่พอนี่
ปลาเน่าเลย
เออ
สองตัวนี่
เออได้ได้อยู่สามตัวได้อยู่
เน่าเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
โซ่ให้มันกินรถ
หมดแล้ว
โอ้หมดแล้ว
หมดแล้วนั่นดิโอ้ย
โอ้ยัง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 อยู่ดอกยังยังยังอยู่
มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
คือน้ำมัน อืม
โอ้นี่จะ
ร้อนเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ฝนไม่ตกอีกละ เขาบอกว่าจะตกวันที่ยี่สิบสอง
หลายมือ
อืม
ต้นอะไร
นี่ก็ได้อะไรบ้างตัวเอง
อย่ามันหักอย่ามันหัก
อันนี้เทศได้เล่นบ่พอ
เอาเรื่องก็เปล่าเลยก็ได้
หอยไม่เอาบ่
บ่ หอยก็ลงน้ำ
ปล่อยลงน้ำเหมือนเดิม
ปลาอะไรบ้าง
ปลาขาว
เอาไป
นี่แต่พ่อได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
พอจะกินโยถ้าจะกินปลานะ
โอ้ แต่
อืม
ขังไว้ขังไว้
บ่ต้องซื้อ
ไม่ได้ซื้อเลยกับข้าวธรรมชาติแล้วก็
กับข้าวธรรมชาติปลา ปลาธรรมชาติ
นึ่งปลาบ้าง อ่อมบ้าง แล้วก็กินผักลวกต้มทำตำแจ่วประมาณนี้ละจ้ะเมนูแถวๆนี้
โอ้ ถ้าจะกินปลาแล้วบุญดอก
ก็จะแบบ
พ่อได้กินอยู่
อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังไง
การกินปลามันก็
อันนี้ปลาข้าวที่พอให้ไป
ไหนตัวเองดูสิ
ฮะ
ที่มันมีหนวด
โอปลาปลาเสี้ยม
ปลาเสี้ยม
เสียม
ปลาเสี้ยม
เสียมแกงก็ได้อร่อย
ปลาเนื้อปลาเนื้ออ่อน เขาจัดว่าประเภทปลาเนื้ออ่อนที่อยู่ที่มันตัก
อืม
ปลาปดได้สองตัวบอกพ่อน้อย
อันนี้หอย
ก็ ปรากฏว่า ตัวเองอีกตัวหนึ่ง ปรากฏตัวเองปรากฏว่ารักเธอ
ปรากฏ ไม่พอสิตักให้แต่ปลา
เมื่อกี้ถามพ่อว่าทำไมพ่อถึงไม่อยากกินแกงหอย แกงหอยมันอร่อยนะ
อันนี้ปลาตะเพียน
ตัวเองแต่แกงหอยอร่อยนะ
นี่อันนี้ปลาตะเพียน
เราไม่เอาหอยไปฝากแม่เหรอ
โอ้ย
อันนี้ปลาเก๋
บ่
ผมเป็นปลาตะเพียน
เอาบ่เอาก็เอาด้วยล่ะ เอาได้ หอย
อ๋อผมบ่ได้เอาเอาต้องต้องคัดเลือก
มันหอยอะไรอ่ะ
หอย
ข้าวโพด
ก็ได้อีกอย่าง มันก็มีหอยปัง
ไม่เป็นไรเอาแต่ปลานั่นแหละเอาแต่ปลานั่นแหละ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาสลิด
ปลาหมออ่ะ
ฮะ
ไหนปลาไม่มี
ไม่ใช่ปลาหมอเหรอนะ
ปลาสลิด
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 เอาเขาเรียกปลาสลิดเหรอเนี่ย
ปลาหมอก็มี
อืมปลาสลิด
อีกกลางมันก็มีเงียง
อืม
อืม
นี่พอได้ดีหรอกเว้ย
ก็ได้อยู่เด้อละลายอยู่เด้อละ
พอมันมันตายมืดพอมันไม่ตาย
เขาต้องไปล้างปะเนี่ย
ไปล้าง
อืม
เอาน้ำเปิดน้ำล้างแล้วก็
อืม
แล้วค่อยบ่เน่ามันเหม็นแป๋วอีกกัน
ไม่ได้พ่อแม่พี่น้องลายอยู่เด้อ
เอานี่ออกกัน
ล่าสุดปลาช่อนนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวบอกปล่อยปล่อย
พอดีมันตาย ขังไว้ในกระชังแล้วมันตายร้อน
ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวจะพาเดินไปดู เดี๋ยวจะพาเดินไปเบิ่งหม่อง หาปลาอีกหม่องนึงนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสวนไผ่บ้านเรา เป็นพุ่มๆนะคะ ตรงนี้ท่วมหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าน้ำท่วมนะคะ ท่วมหมดเลย พ่ออยู่พ่อก็จะ คอยทำให้มัน เตียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง แต่ว่าท่านี้รู้สึกว่า ไม่ได้ใส่แล้ว เพราะว่ามันพังไปแล้ว สะดุ้งพัง โอ้ สะดุ้งพังค่ะทุกคน พ่อก็แก่แล้วนะคะ ก็ทำไม่ไหวนะคะ แล้วตอนนี้แกก็มาแขวนเปลไว้ตรงนี้ละนะคะ แขวนเปลไว้นอนเล่นอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วก็มาทำท่าอีกท่าหนึ่ง จะมีประมาณสามท่านะคะ แต่ว่า ตรงท่านี้ก็จะได้ยกอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ตรงนั้นมัน มันพังไปแล้วเนาะ แกทำไม่ไหวแล้ว แกแก่แล้ว ก็เดินรอบๆมาตรงนี้นะคะ ก็จะ เห็นในส่วนของ สระบัวอีก หนึ่งข้างหลังนะคะเป็นนาบัวเนาะ ก็ขยายขยายมาตรงนี้นะคะ อืม รั้วไม่มีแล้วรั้วหายไปกับน้ำท่วมค่ะทุกคน อันนี้ต้นชุมแสงตัวเองดู ดูรอยน้ำท่วมค่ะ ถึงนี่เลยค่ะทุกคน ถึงนี่เลย เยอะมากนะคะ ท่วมสูงมากเลย เวลาน้ำมา เป็ดกับกาบ เก็บเทศ ตรงนี้ก็เป็นลานแคมปิ้งอีกที่หนึ่งนะคะ ลานตรงนี้ก็จะมองเห็นถนน มองเห็นถนน นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู บริเวณบ้านนะคะ ว่ามีพืชผักสวนครัวอะไรบ้างนะคะ บ้านน้อย แล้วเอาหินอะไรมาใส่ตรงนั้นนะงง เอาหินมาใส่อะไรตรงนั้นฮะ ได้แป๊บหนึ่ง
อุ้ยไปเก็บเอามาพริกนะ
จ้า ไปเก็บพริกก่อนนะ อันนี้จะเป็นพริกไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บพริกกันจ้ะทุกคน เก็บพริกที่บ้านสวนเราไปกิน เพราะว่ามันปลอดสารพิษจ้า ตรงนี้ก็เป็นสวน กล้วยสวนทุเรียนนะคะเนาะ กล้วยก็จะเป็นกล้วยหอมสวนทุเรียน พ่อเพิ่นก็สิปลูกอ้อย ปลูกกล้วย ปลูกตะไคร้ก็มีนะคะ แห่ง แต่ว่ามันข้อเสียคือ มันอยู่ไกล อยู่ไกลน้ำมันก็ต้องต้องใช้ระบบน้ำมานิดนึงนะคะ ทุเรียนมะม่วงก็มีนะคะ แล้วก็มีมะละกอด้วยนะคะมะละกอ พอได้ตำเนาะค่ะเนาะอ่ะ ข้างๆนี้ก็เป็นต้นยูคานะคะ แกปลูกไว้นานแล้วค่ะ ต้นยูคาตัวนี้นะคะ สูงเลยนะคะ ถึงนี่เลยพอให้แบบบังแดดร่มเงาเนาะ โอเค เราก็ได้พริกประมาณหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปแพ็คนะคะ ใส่ถุง มีคนเดินตามมาด้วย หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ได้เยอะแล้วเหรอ
ได้แค่นี้
มันหมดเหรอ
มันหมด
ว่าตัวเองเก็บพริกเร็วอยู่นะเนี่ย
เก็บเร็วไหมเขาเซียนปะ โอเค อันนี้ก็เหล่าไก่นะคะเนาะ เล้าไก่ก็เสร็จแล้วนะ
ไอ้เนี่ยส้มปล่อย
ไหนคะส้มปล่อย
นี่
นี่นี่จริงๆต้องไปปลูกที่บ้านด้วยนะ แต่ว่าขอแม่เผยไว้ละ นี่นะคะ ส้มปล่อย
อย่าเพิ่งปลูกตอนนี้เอาไปตอนนี้ก็ตาย
เหรอ
ต้องรอฝน
อุ้ยนี่ไงมันมีต้นเล็กอยู่ตัวเอง
ใช่ต้องรอฝนต้องรอฝนตอนนี้
เนี่ยเนี่ยมีต้นกล้าเล็กอยู่
ตอนนี้เอาไปตายบอก
เดี๋ยว
บอกพ่อไว้ว่าอย่าอย่าจะตัดทิ้ง
คอนเซปต์คือ
ให้พ่อเดี๋ยวไว้ให้หน่อย
คอนเซปต์คือเราอ่ะจะปลูกพืชที่เรากินได้ทุกอย่างเลย พยายามจะปลูกผัก
ตัวเอง
หืม
แสดงว่าตัวเองที่ปลูกหญ้าไว้นี่ตัวเองปลูกไว้กิน
ไม่หญ้ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ใช่ <laughs> หลอกล้ออันนี้เป็นปาล์มพัดนะคะ
เอ้าพ่อได้ไก่มาจากไหน
ไม่รู้ ก็ได้มาสวนหนึ่งแล้วเหรอ จริงๆก็ได้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ อืม
มาครั้งหน้าต้องจับไก่มาแล้ว
เนาะ มีไก่ด้วยเด้อ
พ่อพ่อใกล้แล้วเหรอ
ข้อไก่เสร็จแล้ว ใต้ต้นข้อไก่จะมีต้นมะกอกด้วยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นปาล์มพัดนะคะ ปาล์มพัด แล้วก็ในส่วนที่จะคอยให้ร่มเงาก็จะเป็นตรงนี้เลย ไผ่จ้า คอยให้ร่มเงาสำหรับ นั่งพักผ่อนหย่อนใจของเรานะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ พอเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากเห็นปุ้ยมา ชมสวนเกษตรนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้มีการถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะคะ ปุ้ยก็จะแวะมาเสาร์อาทิตย์บ้างนะคะ ที่นี่บ้านสวนเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวไปดูพ่อ พ่อเก็บอะไร พ่อเก็บอะไร พ่อเก็บอะไรอ่ะ
เก็บใบกะเพราฝากอาจารย์ คุณผัดผัดเผ็ดปลาไหล
อืม ให้เพื่อนผัดเผ็ดปลาไหล
เออ
ครบ
แม่แม่ที่นั่นเด้อแม่
ครบทุกอย่างเลย
แม่ เพราะอย่างมาลิ้นมันคนลูกหมูเดี๋ยว
ซอยอมรินทร์เหรอ ไม่ยากหรอกเดี๋ยวหาให้
เดี๋ยวเราเพิ่นโทรให้ลูกโทรให้ขอเบอร์โทรนะแม่
จ้าจ้า โอเคค่ะ มีผักคะน้าด้วยนะ อืม เก็บผักคะน้าดีกว่าเนอะ
ไข่